ค่ะวันนี้เราพามาชมพบกับสวนกิจรุ่งเรืองนะคะ ที่มีแต่บอนสีเก่าโบราณหายากทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีไม้เทพๆเต็มตู้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวไหนดีคะ
อันนี้ไงมหาเศรษฐี
นี่มหาเศรษฐีใช่ไหมคะหูท่านผู้ชม
ใช่
เคยเห็นไหมคะ เป็นครั้งแรกที่ฝ้ายได้เห็นเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ มหาเศรษฐีใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับชื่อดีจังเลย
ต้นละเท่าไหร่คะพี่
ไหนคะ อันนี้เหรอ
น่าจะเป็นกระถางเล็กหรือเปล่าเนาะ
แล้วกระถางเล็กใช่
กระถางเล็กกระถางละเท่าไหร่คะ
กระถางเล็กอยู่ที่3,000
3,000เท่ากันใช่ไหมคะ
อันนั้น4,000
อ๋อ3,000กับ4,000 นะคะ
4,000ใช่
นี่เดี๋ยวให้ดูต่อไปเป็นอะไรดีคะพี่
อ่า อันนี้ก็ได้
โอ้ my god
รัตนสิน
รัตนสินค่ะ อันนี้ได้ขายไหมคะ หรือว่าเก็บ
นี่ขายครับขายขาย
ขายอันเล็กใช่ไหมคะ อันเล็กเท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้ก็4,000
4,000 บาทค่ะท่านผู้ชมใหญ่ ๆ เลยค่ะ เดี๋ยว
อืม
นี่นะคะ ถ้าใครอยากซื้อติดต่อมาได้ที่สวนนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ติดต่อพี่เจ้าของสวนเขาได้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนู้นคือนางรากสดใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับนะครับสดของกระถางนู้นต้นนี้ตัวนี้
โหนี่ค่ะนางรากสดนะคะ บอนเก่าโบราณหายากมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ พี่เขาก็มีแบ่งขายอยู่นะคะ ใครอยากได้ก็คือติดต่อเบอร์โทรพี่เขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ อันนั้นคืออะไรคะใหญ่ ๆเลย
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าค่ะ อันนี้คือของไทยใช่ไหมคะท่านผู้ชม
ของไทยจ้ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นแต่บอนนอกเนาะ
ใช่บัญชี
เพราะว่าบอนไทยเนี่ยหายากมากๆค่ะ มันจะมีความต่างกันยังไงคะพี่ระหว่างบอนไทยกับบอนจีน
เขาจะไม่เพ่นพ่านเหมือนบอลจีนบอลจีนจะเพ่นพ่านจะไม่ค่อยเป็นระเบียบอันนี้เป็นระเบียบดีฮะ
อ๋อ อันนี้คือจะชี้ออกเลยใช่ไหมคะสวยมากๆค่ะท่านผู้ชมรวยล้นฟ้าไทยนะคะ
แล้วก็ไม่ทิ้งใบใช่ใช่
ของพี่เขาคือไทยทั้งร้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ไอ้ร้านไม่ใช่ของจีน
อันนี้คือ
อันนี้นี่เท้า
ท้าวหิรัญพนาศูนย์หรือเปล่าคะท้าวหิรัญพนาศูนย์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
จ้าใช่เท้าหิรัน
ไซส์นี้มีแบ่งขายไหมคะพี่
อ่ายังจากมีลูกอยู่มีลูกแต่ยังไม่ออกเลย
ท้าวหิรัญพนายังเนาะ มีลูกอยู่นะคะ พี่เขาแบ่งขายหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครอยากได้ต้นไหนคือ ติดต่อเบอร์โทรพี่เขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งไว้ให้ใต้วิดีโอนี้ค่ะ มีตัวไหนอีกไหมคะพี่ที่จะแนะนำสวยๆทุกตัวค่ะ
อืม
มันแนะนำไม่ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> แนะนำไม่ถูก โอเคครับ
พี่เขาแบบเนี่ยค่ะ เจ้าของสวนนะคะนี่
อ่า
เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะใต้คลิปนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
อ่า
มีบอนสีอ่ะท่านผู้ชมดูว่าเทพไม่เทพค่ะ เทพไม่เทพดูในตู้นี้นะคะ พี่เขาแบ่งขายเลยนะคะ ราคาต้องบอกว่าโคตรถูกค่ะท่านผู้ชม หมายถึงโคตรถูกในที่นี้คือไม้ขนาดนี้พี่เขายังขายราคากันเองนะคะ เพราะว่าเป็นร้านส่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อยู่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนต้องขอขอบพระคุณเจ้าของสวนกิจรุ่งเรืองมากๆนะคะ
อ่า
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ